คนเรานะครับเวลามีความรักก็มักจะหน่อย โดยเฉพาะสาวๆ ผู้หญิงแทบทุกคนเนี่ยนะฮะชอบหน่อยและไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง บางคนจะหน่อยในเรื่องผิวโอ้ยผิวไม่ขาวผิวไม่สวยผู้ชายจะชอบหรือเปล่าเพราะได้ยินมาว่าผู้ชายไทยเนี่ยจะต้องชอบผู้หญิงขาวๆ target จะต้องเป็นผู้หญิงขาวๆหมวยๆทรงเกาหลีทรงญี่ปุ่นจะต้องมีหน้าอกใหญ่ๆบึงบังบึงบังผมจะบอกสาวๆของผมไว้ตรงนี้เลยนะว่าไม่เสมอไปนะครับเราจงภูมิใจในร่างกายของเราแล้วมั่นใจในร่างกายของเรา ต่อให้เราไม่ใช่คนขาวต่อให้เราไม่ได้แบบว่าโอ้โหสว่างออร่าแต่ถ้าเรามีผิวเนียนสวยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเต่งตึงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูเซ็กซี่น่ามองนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสีผิวเรา แต่เราสวยในแบบที่เราเป็นนะครับสวยมั่นใจผิวพรรณสดใสสุขภาพดีจากภายในนะครับวันนี้ผมมีตัวช่วยเป็นอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ Passion Plus นะครับเพียงสาวๆรับประทานเป็นประจำ สองถึงสาม เดือนสาวๆจะเห็นเลยว่าผิวของคุณเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น มันจะเนียนขึ้น มันจะนุ่มน่าสัมผัสมากขึ้น อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะมีคนรีวิวมาแล้วบอกว่าวิกินไปกล่อง สอง กล่อง สามีทักว่าวิทำไมหลังเนียนหน้าหอมหน้าจูบจังเลย <laughs> อยากอ่านรีวิวเด็ดๆ ให้ทักไปที่แอดมิน Line แอท labg นะฮะบอกว่าเทนเนอร์วิกแนะนำมาเดี๋ยวเขาจะมีส่วนลดให้คุณทุกกล่องเลยกล่องละ หนึ่งร้อย บาท ปกติเขาขายอยู่กล่องละ แปดร้อยเก้าสิบ ถ้ามาจากเทนเนอร์วิกเนี่ยเขาจะลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ทันที รีบทักไปนะครับ Line แอท labg นะครับ